ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Frank ค่ะวันนี้ฮะทุกคนผมกับพี่ร็อคจะไปเล่นเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า sharkbite ฮ่าใน map นี้เราจะต้องรับบทเป็นนักล่าฉลาม เราต้องหนีฉลามแล้วก็กำจัดมันให้ได้ แต่เราก็มีโอกาสสุ่มกลายเป็นฉลามด้วยเหมือนกัน ถ้าเราเป็นฉลามเราก็ต้องกินเพื่อนให้หมด map เฮ้อเฮ้อเฮ้อตัวทำลายล้างอย่างผม อยากเป็นฉลามสุดๆเลย ถ้าผมได้เป็นฉลามผมจะกินพี่ร็อคคนแรกฮ่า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  เฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้แกพาท่านมาเที่ยวไหนวะหมาโง่
map ชื่อว่า sharkbite เหมือนกับ Cheese Bite map เนี่ยพี่ร็อคเราจะต้องสุ่มว่าเราจะเป็นนักล่าฉลามหรือว่าเป็นฉลามฮะ
เฮ้ยฉันอยากเป็นฉลามฉันจะได้มางับหัวแกยังไงล่ะ
ไม่ผมต่างหากผมจะกินพี่ร็อค
ไอหมาบ้าเราต้องปกป้องกันและกันสิวะ
ได้เลยฮะเราจะเป็นคู่หูอันดับหนึ่ง
เราจะเอาฉลามไปทำหนังฉลาม ฮ่า
เอ้ยพี่ร็อคเราจับมันไปเลี้ยงในบ้านได้ไหม
เออแล้วแกมีบ่อเลี้ยงมันเหรอ
ให้พี่ร็อคขุดไงฮะ
<laughs> ทุยหมาโง่เกมจะเริ่มแล้ว
เราจะได้เป็นคนล่าฉลามหรือจะเป็นฉลามโดนล่า คนที่เป็นฉลามนั่นก็คือ พี่ร็อค
เอ๊ะ
ไม่
<laughs>
พี่ร็อคเป็นฉลาม
หมาโง
ผ่มจะเลือกเรือที่ดูทรงพลังที่สุด นี่นะทรงพลังสุดๆไปเลย
<laughs>
ผมจะต้องต่อสู้กับฉลามโรคจิตเฮ้อไม่นะยิงเลยยิงพี่ร็อคเลยพี่ร็อคกำลังจะกลายร่างเป็นฉลามโอ้ยทีนี้ผมก็ไม่มีคนขับเรือแล้วดิ
เดี๋ยว
ผมต้องมานั่งเป็นหมาที่น่าสงสาร โอ้ยพี่ร็อคพี่ร็อคใส่หมวกคริสต์มาสด้วย
แน่นอนจะเป็นฉลามฟุ้งฟริ้งน่ารักโอ้โหโอ้โหเวียนหัวมาก
ว้าวหมาแว้นพี่ร็อคอยู่ไหนอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโดนยิง
ว้าวเจอแล้วเจอแล้วเออเฮ้ยดิบดิบดิบ
โห เป็นฉลามเวียนหัวมากเลยแฟรงค์
ว้าวดิบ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 ว้าวดิบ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 นั่นไงทุกคนเห็นพี่ร็อคไหม เฮ้ยเฮ้ยผมจะชนเกาะผมว่าผมไม่ถึงผมน่าจะชนเกาะตู้เย่ก่อนฮะ
โดนกินซะเถอะเจ้ามนุษย์ เรียบร้อยหนึ่งคนฮ่าฮ่าฮ่ามาโง่แกอยู่ไหนอ่ะ
เออ ไม่นะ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 
โอ๊ยโอ๊ยมีคนพยายามยิงฉันโอ๊ยโอ๊ย
คนคนนั้นน่ารักมาก
เฮ้ยฉันเห็นเป้าหมายแล้ว
เอ้ยพี่ร็อคนั่นมันเรือผม
เรือเป็ดฮ่า
โอ้ no
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ no โอ้ no หมาตายหมาตุยเย่ดูดิทุกคนพี่ร็อคคลั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ๊ยมีพยายามมีคนพยายามกินฉัน
เออยิงเลยฮะทำไมพี่ร็อคอยู่ตรงนี้อ่ะพี่ร็อคเป็นฉลามอยู่ไม่ใช่หรอ
ฮ่า ใช่
แล้วนี่ใครอ่ะ
ฮะใครอ่ะ
มีพี่ร็อคกระโดดดึงๆอยู่ที่ล็อบบี้ด้วย
อ่าฮะเจ้ามนุษย์เจ้ามนุษย์กระจ้อยร่อยจะหนีจากฉันอย่างนั้นเหรอ
นี่มันต้องเป็นพี่ร็อคตัวปลอมนี่มันผีพี่ร็อคแน่ๆเลยฮะทุกคนพี่ร็อคอยู่ไหนเอ้า
ฉันกำลังไล่กินไอ้เจ้าหมอนี่อยู่มันขับเรือนี้
เออผมเจอแล้วนี่ผมเป็นนักข่าวมารายงานช็อตเด็ดกีฬามัน ขณะนี้ฮะท่านผู้ชมทุกท่านฉลามคลั่งกำลังไล่กินเพื่อนเพื่อนกำลังเร่งเครื่องหนีอย่างสุดกำลังอ้าว
ทำไมเรือมันเร็วจังอะ
นักข่าวมองไม่เห็นแล้วฮะขอนักข่าวขยับเพื่อนสามารถสลัดหลุดจากฉลามหน้าโง่ได้แล้วโอ้นั่นไงพี่ร็อคกำลังไล่เพื่อนอยู่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยเรือลำนี้มันไวชะมัด
เพื่อนเขาทิ้งระยะไปไกลมากแล้วค่ะ
ฮ่าฮ่าจะถึงแล้ว
พี่ร็อคอยู่ไหนอ่ะ ผมจะเป็นนักข่าวไปรายงานสถานการณ์
เฮ้ยนี่มันขับเรือหรือขับเครื่องบินวะโคตรไวเลย
ผมหาพี่ร็อคไม่เจอแล้ว
โดนกินฮ่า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  ในที่สุดก็โดนฉันกินยังไงล่ะ อ้าว
ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ร็อคฆ่าเพื่อนไม่ทัน
น้อยแน่มีคนรอดจากคมเขี้ยวฉันไม่ได้ถึงสองคนเลยอย่างนั้นเหรอ
คนที่จะเป็นฉลามก็คือ ใครก็ไม่รู้พี่ร็อคเราต้องไปเรือลำเดียวกัน
มามาโง่
โว้ยนั่นเรือของพี่ร็อคเหรอฮะดูไม่มีพลังเลยสู้เรือเป็ดผมก็ไม่ได้
มาโง่เดี๋ยวฉันจะเป็นคนขับเรือเองส่วนแกน่ะยิงฉลามเข้าใจไหม
ได้เลยค่ะผมจะเป็นหน่วยล่าฉลามแน่จริงก็กินพี่ร็อคเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาด้วยกันแฟง
เออนั่นไงพี่ร็อค
ยิงมาเลยมาโง่
เดี๋ยวผมมองไม่เห็น
โอ้ยโหเพื่อนเรือคว่ำไปแล้ว
ไม่นะเราอยู่ใกล้เขาเกินไปเปล่า
เฮ้ยถ้าเข้าไปใกล้
เออพี่ร็อคผมตกเรือโอ้โน
โอ๊ย เอาไม่มาโง่
ด้วยหมาด้วยดึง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 จิงโจ้หมารับบทจิงโจ้อยู่รอหมาด้วยดึงดึงดึง
ขึ้นมาเร็วก่อนที่จะตุยเย่
สามปีจะถึงไหม เออได้แล้ว
ถ้าเราไม่เข้าไปใกล้มันอ่ะเราก็ยิงมันไม่ได้นะเซ
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นไงแฟง ยิงมันเลย
ผมต้องไปหน้าเรือเออพอผมไปหน้าเรือหลามก็อยู่หลังเรือ
โอ้ยไอ้หมาโง่ฉันลงมาช่วยแกยิงดีกว่า
นี่นะ ไม่นะ
นี่นะ
ไม่นะเฮ้ยพี่ร็อคมันจะตุยเย่แล้ว
นี่นะ เร็ว
โอ้ยรีโหลด กระสุนหมดโอ้โน
reload reload
อย่าทำหมา
โอ้ไม่ไม่
นี่นะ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 เออ
อ่า
พี่ร็อค พี่หรอกคะ
หมาโง่ฉันจะต้องแก้แค้นให้แกให้ได้โอ้ไม่นะ
อีกนิดเดียวเท่านั้น
มันอยู่นั่นไงมันอยู่นั่นไง
อยู่ไหนอ่ะ
ฉันจะรอดไหมเนี่ยไม่นะ รู้สึกว่าเหมือนเป็นแจ็ค
พี่ล็อก แจ็คผู้คายักษ์ก็บอก
คนละเรื่องกันอ้าวเย่ฉลามตายแล้ว
โอ้สุดยอดไปเลย ใครก็ไม่รู้เป็นฉลามอะชื่ออ่านยากมากเลย
อ่าชุบรชไปไปห้อง เย้ยทำไมเราไม่ขึ้นเรือเป็ดอ่ะไม่
ทำไมพี่ล็อกเลือกเรือเหมือนของผมเฮ้ย
ไม่ฉันกดผิดแน่เลย
อ่าฮะ แล้วทำไมเลือดฉลามมันแค่นั้นน่ะโว้ยฉลามหัวค้อนพี่ล็อก
โอ้ไม่ฉลามหัวค้อน
โอ้โนอยู่ไหนอ่ะ นั่นไงนั่นไง
ไม่เพื่อนไปแล้วหนึ่ง
นู่นพี่ล็อก
ไป
ไม่ถึง
ตามล่ามัน
ยิงไม่ถึง โอ้พี่ล็อกมันหายไปแล้วอ่ะไม่นะ
มันกำลังซ่อนตัวยังไงล่ะ
เขาจะมากินเราเปล่า
ไม่เหลือ
ไม
โอ้ยเพื่อนนั่นไงนั่นไงเพื่อนเรือปิวเลยเมื่อกี้
่
<laughs> โอ้ไม่เพื่อนเรือแตกฉันรู้สึกว่าฉลามตัวนี้เป็นฉลามเติมแหละ
แน่นอนฮะ
<laughs> นู่นไงแฟรงค์
โอ้โหไกลโพ้นมากเลยฮะพี่ล็อก
โอ้โห ยิงไปไม่สะทกสะท้านเลย
มันไม่ถึงอะเดฮะสลับตำแหน่งกันไหมฮะ
ได้เลย
ผมจะขับเรือ
ไปเลยตรงนั้นทิศนั้นแหละทิศซ้ายมือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้
เฮ้ยผมขับไม่ได้พี่ร็อคอ๋อผิดฝั่งผมนั่งที่ตำแหน่งฮ่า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 
อยู่ตรงตามหลังเรามาแล้วแฟรงค์
ไหนอะ
เราเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย
ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ
อยู่หลังเกาะนี่ไง
หลัง ไหนอะผมยังไม่เห็นเขาเลยโอ้โนเพลงมาโอ้โน
เพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว อ๋อเดี๋ยวมา
เออ
ไม่
พี่ล็อก ดูท่าผมร่วงหล่นเออ
ไม่มีทางที่จะต้องหลบแกให้ได้ไอ้ฉลามโง่
ในระหว่างที่พี่ล็อกต่อสู้ผมกำลังระบำใต้น้ำ
เอ้ย
พี่ล็อกฉลามก็หาผมไม่เจอหรอก
<laughs>
ดูดิเขาหาผมไม่เจอ
ซ่อนตัวซะหมาโง่แกจะได้เป็นผู้ชนะ
โอ้โนเขาหาผมเจอแล้วว่าเออ โอ้ยฉลามโหดจังอ่ะ เยอะพี่ล็อกอะไรอ่ะ
โหเขาบอกว่าเราจะได้อยู่บนเรือไททานิกอะแฟรงค์
จะมีฉลามสองตัวด้วยอ่ะ
ไม่
ไม่
เอ๊ะเรือนี้คุ้นๆนะเป็นเรือที่แบบว่ามงคลมากๆ
เรือที่ตุยเย่กันยกลำ โย้ยสองคนนี้เป็นฉลามอ่ะพี่ล็อก
แย่ละ
ว้าวนี่ไงพี่ล็อกเราอยู่บนเรือพี่ล็อกอยู่ไหนยะ
เฮ้ยแฟรงค์ฉันซื้อบาซูก้าได้แล้ว
โว้ยเรือออกตัวแล้วไหนอะหลามอะ
ได้หลามอ่ะ
หลามอยู่ไหน
นั่นไงล่ะหูหลาม
โว้นั่นอะอะอะ ทำไมผมตกเรือล่ะ
ไม่มาง้อ
โอ้โนผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมตกเรือ
โอ้ไม่เรือจะแตกโอ้โห เรือตีลังกา
โอ้โนผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมตกเรือ เออ
กระเด็นปิ้วๆเลยทีเดียว
พี่พี่พี่ล็อกผมตายแบบโง่เง่าเต่าตุ่นที่สุดอยู่ดีๆผมก็ตกเรือฮะ
ไม่นะมาโง่
และอยู่ดีๆผมก็แตกฮะ
โอ้ย
คราวนี้ผมอาจจะเป็นฉลามก็ได้ข้างล่างมีเปอร์เซ็นต์ตั้งสิบเจ็ดแน่
โอ้
เย้ยไททานิกอีกแล้วอ่ะ
แต่ตอนแกเป็นฉลามเนี่ยแกจะโดนฉันยิงอยู่ดีเพราะแกมันกากยังไงล่ะแฟง
ไม่เฮ้ยนี่มันฉลามโหดนี่นะพี่ร็อค oh no ใครก็ไม่รู้สองคนแต่ผมจำได้ว่าชื่ออันเย้ยพี่ร็อคมีบาซูก้าด้วย
<laughs> แน่นอน
เย้ยนี่ไงพี่ร็อคอีฉลามหัวค้อนนะ
มาอีกแล้วเหรอ
น่ากลัวสุดๆเขาอยู่ไหนอ่ะ
มาโง่แกอย่ากระโดดนะไม่งั้นแกจะหล่นไปอยู่ท้ายเรือ
oh no ครั้งที่แล้วผมตุยเย่เพราะอย่างนี้นี่เอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ร็อคผมบักโอ้
โอ้ไม่ฉันก็บักฉันเข้าไปอยู่ใต้ท้องเรือ
เพื่อนเพื่อนขับเรืออะไรของเพื่อนเนี่ยโอ้ยโอ้ยผมปลิวออกมานอกเรือ oh no จะตก
โอ้ไม่ โอ้ไม่
oh no
โอ้ไม่
จะตกเรือไม่เพื่อนเพื่อนช่วยผมเออผมต้องนั่งเก้าอี้ก่อนพี่ร็อค
โอ้ไม่นะฉันยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ไงวะเนี่ย
นั่นไงหลามหัวค้อนหลามหัวธรรมดาก็มี เอ้ยหลามหัวตะปูกับหลามหัวค้อน
ตายซะหลาม หลหลามอยู่ไหนวะ
นี่ นี่นี่หลามบินอยู่ตรงนี้ oh no หมาปิว
เอาหูอ่ะ
oh no oh no oh no หมาสู้ชีวิตหมาไม่ยอมตุยเย่หมา
<laughs>
reload กระสุนไปวิ่งไป นี่ไงนี่นะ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  เออศูนย์หมด oh no พี่ร็อคหมาไม่มาจมน้ำอย่าทำหมาเออพี่ร็อคตัวเย่แล้วเหรอฮะ
ฮะ เรียบร้อย
มาอยู่ในที่ที่หลามมองไม่เห็นเออ หลามไม่เห็นหมาเอ้ยผมซ่อนตัวอย่างแนบเนียนหาผมไม่เจอหรอกถ้าเขาหาผมไม่เจอผมก็ชนะ
ใช่แล้ว
โอ้เออเขา เออ เออเออเขายังไม่เจอผมเขายังไม่เจอเออเขายังไม่เจอผมเออผมจะต้องรอดให้ได้ ขึ้นเกาะนั่นแหละโอ้น้องเขาเจอผมไม่อย่า อย่าเฮ้อดึงดึงดึงเออ เฮ้ย เย้ยพี่ร็อค
เอ้ยฉันลืมเปลี่ยนเรือโอ้ไม่เราได้นั่งเรือที่กระจอกที่สุดเลยแฟง
ทำไมเรือเรามันดูเปราะบางสุดๆ
เฮ้ยแต่ว่ามันอาจจะคล่องตัวก็ได้นะ
โอ้ยพี่ร็อคพี่ร็อคต้องปกป้องผมพี่ร็อคมีบาซูก้า
อ่ะงั้นแกมาเป็นคนพายเรือดีกว่าฉันจะเป็นคนยิงเอง
เฮ้ยหลามมาหาเราแล้ว
มาโอ้โหมาแล้วว้าว
พี่ร็อคยังไม่ทันพายเออ ยังไม่ทันพายเรือเลยพี่ร็อค
<laughs>
oh no นี่นะนี่นะนี่นะหมาสู้ชีวิตหมาสู้ชีวิตหมาสู้เออ เออ พี่ร็อคแล้วว่าเราเปลี่ยนชื่อกันดีกว่าคะ
เป็นอะไร
คู่กาทะเลออกจะกว้างใหญ่หลามแดกเราก่อนเพื่อนเลยฮะ รับบทเป็นคนขับเฮ้ยพี่ร็อคมีไททานิกด้วยยะ
เวอร์
โหมันต้องเป็นเป้าใหญ่สุดๆหลามอยู่ไหนเพื่อน
ไหนหลามวะ
นู่นไงพี่ร็อคนู่นนู่น
โอ้โหเห็นแล้ว
หลาม
โอ้ยยิงเรือตัวเอง
โอโนโอ้ยชนกับเพื่อน
<laughs> รู้ไงแฟง
นั่นไงพี่ร็อค โอ้ยมีเรือโจรสลัดด้วยพี่ร็อค
แฟงรีบเข้าไปใกล้ๆมันหน่อยแล้ว
เอ้ยเรือโจรสลัดจะชนกับผมแล้วเอ้ยอย่าจะไปเอ้ยจะบัวอยู่
โอ้ยเราจะชนแล้วอ่ะเราจะชนแล้วอ่ะบายบายว้าว นี่แน่นี่แน่ยิงเรือ <laughs> ยิงนี่ไงโดนไปเต็มๆไปไงล่ะ
โอ้โห
สุดยอด
ว้าวเต็มฟ้าเลยฮะ
นี่ไงล่ะติ๊งติ๊ง
โอ้ยหลามมันกำลังจะไปหาเรือโจรสลัดแล้ว
แฟงขับเข้าไปใกล้ๆมันแล้ว
ไม่โอ้ยทำไมหลามมันโดดเป็นปลาโลมา
นี่ไงล่ะโอ้โหสุดยอด
โอ้ยโอ้โหเรือเพื่อนโอ้ยบิน
โอ้โห
โอ้ยพี่ร็อคเรือเพื่อนบิน
แฟงหนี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 
โอนโอนโน
ขับหนีเร็วมันกำลังจะมาแล้ว
โอนโนทำไมฉลามมันกระโดดอะฮะ อย่าโอ้โหช็อตเด็ดกีฬามันมัน
โอ้โห โอ้โหภาพกีฬามันมัน
เพื่อนละคอย
นี่มีเราคนเดียวที่ยิงฉลามเหรอเนี่ย
หลามหาย
โอ้ไม่ละ
เอ้ยแต่เพลงมาพี่ร็อค
ไม่นะ ไม่นะแสดงว่ามันอยู่โอ้โห
นี่ไงพี่ร็อค
โอ้หาย ยิ้มสวยเชียว
เฮ้ยหลามเขาอยากกินเราโอ้โนพี่ร็อคโอ้โน
ฝันไปเถอะไอ้หลามแกจะได้กินจะอื้อใกล้แล้วแฟงอีกนิดเดียว
ใส่ตีนหมาเย
เรียบร้อยฮ่าฮ่า
้ วู้เราเป็นมือพิฆาตฉลามโอ้โหรอดเพียบ เย้ย
เฮ้ยมี
ตอนกลางคืนนะ
แย่ละสิตอนกลางคืน
ไม่นะผมไม่อยากเป็นไอ้หลามตอนกลางคืน
Bye, have a great time.
No ทำไมผมต้องเป็นหลามที่ดวงซวยที่สุด ตอนกลางคืนผมจะไปมองเห็นอะไรยะ อ๋อนั่นไง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทุกคนทุกคนทุกคนเห็นอะไรนั่นไหมทุกคน
ฮ่าฮ่า ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่ฮ่าฮ่า เพื่อนอยู่ไหน ไม่แน่ ผมจะไล่พังเรือให้หมดแมป นี่แน่ เรือใครไม่รู้เสร็จมาฮ่า
ฉันมาช่วยแล้วไอ้หมาโง่แกจงโดนยิงแล้วตุยแย่ไปซะ
นี่ ไหนอ่ะพี่ร็อคอยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอกหรอก
ผมเป็นหลามที่โดดเป็นปลาโลมา ไม่แน่
โอ้ยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็ไอพี่ร็อค
หมาโง่
พี่ร็อครู้จักเปล่าหมาสาย stealth
ทำไมแกเป็นหมาแบบนี้ฉันน่ะนะฉันเสียสละเงินเดือนเนี่ยซื้อข้าวให้แก
<laughs> พี่ร็อคเปิดเกมมาพี่ร็อคก็ฆ่าผมคนแรก
เฮ้ยฉันเห็นเป้าหมายแล้ว
เอ้ยพี่ร็อคนั่นมันเรือผม
เรือเป็ดฮ่า
เฮ้ย เฮ้ยมีซานตาคลอสด้วยนี่อะไรอ่ะพี่ร็อคผมกินซานตาคลอสไปฮะ
ฮะเช้าแล้วแฟรงค์แกตุยเย่แน่นอน
ไม่มีทางฮ่าฮ่า ยูนิคอร์น ไม่แน่ฮ่า
อ้าวแฟรงค์แล้วถ้าแกเป็นฉลามและไอตัวที่ยืนอยู่ข้างบนนี่ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ฮะ
<laughs>
ไม่ไงไม่แน่ ฮ่าฮ่า ไม่แน่
โอ้ไม่เรือไททานิกกำลังจะโอ้
ไม่แน่
เรือกำลังจะล่ม
กระซวกตูดเรือไททานิก
โอ้เรือพังแล้ว
ผมจะพังเลยให้เขาตกลงมาเนี่ยเขาอยู่ไหนอ่ะ
มันตกลงมาแล้วคนหนึ่ง
เขาอยู่ไหนอ่ะผมหาเขาไม่เจอ
มันอยู่ข้างบนมันยังไม่พังเลยหมาโง่แกมีเวลาแค่สามสิบวิเท่านั้นนะ
โอ้โนมีเรือเป็ดด้วยผมจะอ้วกแล้วฮะพี่ร็อค
<laughs>
ทำไมการเป็นปลาฉลามมันอ้วกแตกขนาดนี้ฮะผมมองไม่เห็นน่ะ ซากเรือมันบังอ่ะ
มันลงมาแล้วหมาโง่นั่นไงนั่นไงกำลังว่ายหนีตายสิบวิหมาโง่เร็วๆมันอยู่บนเรือสำรองหมาโง่นั่นแหละข้ามไอ้
ไหนอ่ะ นี่นะ นี่นะโอ้โน เพื่อนไปไหนโอโนไม่ ไม่ ผมเป็นฉลามที่พ่ายแพ้ นั่นแหละฮะทุกคนการเป็นนักล่าฉลามของผมและพี่ร็อค
สุดยอดเลยหมาโง่แต่แกเป็นฉลามที่โคตรแก
เฮ้ยผมกินเกือบหมดนะฮะ
<laughs>
ผมกินพี่ร็อคได้ด้วย <laughs> ใครอยากเห็นพวกเรากลับมาเป็นฉลามอีกก็พิมพ์คอมเมนต์บอกมาเยอะๆนะฮะ
ชิง
และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยโว้ยผมเห็นช็อตเด็ดกีฬามันน่ะ
โอ้นั่นมัน
ฉลามไดโนเสาร์
หูฉลามเติมด้วย
โอ้โหแว้นอย่างไว
โอ้โห
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย